ก็สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP 62 เนาะ วันนี้จะมาพูดถึงQ4 แล้วก็ คือจริงอาทิตย์ที่แล้วมีนักเรียนถาม มีเพื่อนถามด้วยค่ะ แล้วก็นักเรียนในคลาสถามว่าแบ่งเวลายังไง เวลาทำงานโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์หรือจริงๆเขาเรียกว่า multiple project นะคะ ก็ส่วนใหญ่งานเราจะเป็น digital art หมายถึงเป็นพวก งานที่เป็น ขายภาพดิจิตอลหรือแบบ AI นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงบ้าง มันจะมีหลายๆ มีอยู่ด้วยกันประมาณ 3 โปรเจกต์ณตอนนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น AI Image for Stock Photo Stock แล้วก็ Marketplace อันนี้คือตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้จะเอาให้ถึง 5,000 ภาพนะคะ สำหรับแต่ละ Stock Site ซึ่งถามว่าตอนนี้มี ที่ส่งจะมีกี่ที่ก็จะมีอยู่ด้วยกันคือAdobe AI Port หนึ่งละ ตอนนี้มี1,000ภาพละ ยอดขายก็เกิน 800 ดาวน์โหลดแล้วค่ะ แล้วก็มี Freepik ที่ตอนนี้ ยอดมันต่ำนะ แต่ว่าตรวจเร็วค่ะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 600 กว่าภาพละ แล้วก็มี Vector C อันที่ 3 เนาะ แล้วก็มีPixta เพิ่งลองส่งไป เพิ่งผ่านไป 85 ภาพนะคะ แล้วก็ Midi Canvas นะคะ แล้วก็ภาพบางส่วนใน AI Image เนี่ย ที่มันเป็นลักษณะของ clip art ก็จะ เอาไปขายต่อใน Creative Fabrica Listing ที่เป็น Clip Art โดยเฉพาะนะคะ อันนี้โปรเจกต์ที่1เนาะ AI Image โปรเจกต์ที่ 2 ก็จะเป็น listing สำหรับ Teacher Pay Teacher เพราะว่า เดือนที่แล้วยอดขายเกือบถึง100เหรียญแล้วค่ะ ก็ได้ส่วนแบ่ง ประมาณ 75 เหรียญ มี listing ทั้งหมดตอนนี้ 55 listing เพราะฉะนั้น 3 เดือนข้างหน้าหรือ Q4 นี้ตั้งใจจะให้เพิ่มไปอีกประมาณ 100 listing ก็ตก 100 listing ตกเดือนละเท่าไหร่30 กว่า listing นะ ก็ตะวันวันละ listing ประมาณเนี้ยคร่าวๆ ก็เป็นงาน original ค่ะ ใช้ InDesign กับ PowerPoint ทำนะ บางอันก็เป็น editable ด้วยลักษณะนั้น ถามว่ามี AI ภาพ AI มาด้วยไหม อาจจะมีบ้าง พวก coloring เนี่ยเอามาประกอบประมาณหนึ่ง แต่ว่า เป็นแบบ clip art เลยนี่อาจจะไม่ส่งที่นี่ค่ะ ถัดมาก็โปรเจกต์3นี่คือทำมาอยู่แล้ว ทำทุกอาทิตย์ เป็นเหมือนกิจวัตรแล้วค่ะ ก็คือ YouTube วิดีโอ เป็นอาทิตย์ละ1วิดีโอ มีช่วงบางเดือนที่มีบางเดือนที่ ทำ short ด้วยแต่รู้สึกว่า มันงานมันเยอะขึ้นอ่ะ ก็เลยตัด short ออกแล้วแต่วิดีโอยาวพอ ก็เลยเป็นวิดีโอ วันละอาทิตย์ละ1วิดีโอ ประมาณ วันจันทร์หรืออังคารค่ะ แล้วแต่ว่าช่วงไหน แล้วก็ใช้ Camtasia อัด แล้วก็ใช้ voice record ก็คือไมค์อัดเสียงธรรมดา เวลาสอนออนไลน์ก็ใช้ไมค์ตัวนี้แหละนะคะ แต่ว่าจะมีพวกตัว Armer มาช่วยนะ ก็ถามว่าแล้วก็ตั้งใจคือถ้าแต่ละอาทิตย์มีเวลาว่างจะเรียน Procreate ไปด้วย เพราะว่า จริงๆ ต้นปีตั้งใจส่งภาพ Canva คือมันต้องใช้ skill ในการเรียนพวกสีน้ำค่ะ หลักๆเลยคืออยากสนใจภาพสีน้ำแบบ water color ก็เลย คือต้องเรียนเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันใช้เวลาพอสมควรก็เลย ช่วงนี้ก็เลยโฟกัสที่ภาพ AI ก่อน ให้ถึง 5,000 ภาพก่อน จริงๆ เป้าหมายคือ10,000ภาพ แต่ว่าปีนี้อาจจะไม่ทันก็เลยทำไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ถ้าเป็นช่วงนี้จริงๆ ก็จะส่งพวก SVG เพราะมันง่าย ก็ SVG มีคนใช้เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ พอเรียนพวก Procreate Drawing อะค่ะ เวลาเรียน ทำ วาด Object ต่างๆ หรือวาดการ์ตูนอย่างเงี้ย มันจะมี เราสามารถเอาไปทำเป็น SVG แล้วก็ทำ brush ต่อได้ค่ะ ก็จะเป็นโปรเจกต์ของปีหน้านะคะ จากตัวเนี้ย Procreate Drawing ถัดมาถามว่าทำงานแต่ละวันทำยังไง ส่วนใหญ่จะ งานแรกของวันเลยจะเป็นงานที่สร้างรายได้ สร้างรายได้แบบเร็วๆก็คืออัปโหลดภาพ AI นั่นแหละ 1-3 เซต ใช้เวลาก็ 1-3 ชั่วโมง งานที่ 2 ก็ทำ listing ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ทำ เซตแรกก็จะเบรกก่อน อาจจะกินข้าวหรืออะไรเงี้ยว่าไปชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงแล้วก็ ทำ listing ซึ่ง listing บางทีวันเดียวเสร็จ หรือบางที 2-3 วัน ถึงจะเสร็จแบบเนี้ย พวก worksheet หรือ workbook ที่จำนวนหน้าเยอะค่ะ แล้วก็ค่อยเอา listing พวกนี้ไปขายใน Creative Fabrica แล้วก็ Etsy ด้วย โดย อาจจะยังไม่อัปโหลดในแต่ละวัน เพราะว่า ทำ listing นี่ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะ TPT เนี่ย คือ ถามว่า ยากตรงไหน มันเป็นงาน original ค่ะ ส่วนใหญ่ ก็จะแบบใช้เวลาหน่อย แล้วก็ต้องดูว่าเราจะทำพวกนี้ยังไงบ้าง ส่วนใหญ่ วันหนึ่งได้2งานแค่นี้แหละ ยกเว้นว่า ถ้าเป็นแบบ วันไหนทำวิดีโอ คือใน1อาทิตย์เนี่ยต้องมีวันหนึ่งที่ทำวิดีโอ YouTube ก็คือวันจันทร์หรืออังคาร เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นวันที่ ทำวิดีโอแล้วก็ อัปโหลดพวก คอนเทนต์อะไรก็ตามเนี่ยบน Creative Fabrica หรือ Etsy เพิ่มเข้าไปในสำหรับ listing ที่ยังไม่ได้อัปโหลดนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่เลยคือ ของวันที่ทำวิดีโอบางทีก็จะมีอัปโหลดภาพ AI ก่อนแล้วค่อยทำวิดีโอ หรือทำวิดีโอเสร็จแล้วก็เรียนวาดรูปอันนี้แล้วแต่ว่าอันไหนที่งานไหนที่แบบยังไม่สำคัญมาก ยังไม่ใช่งานที่สร้างรายได้ แล้วส่วนใหญ่เลยคือต้นอาทิตย์ประมาณจันทร์อังคารจะเป็นลักษณะของ การ research แล้วก็เรียนด้วยนะคะ เรียนนี่จะเป็น ไม่ได้เรียนทุกวันนะ น่าจะเป็นพวกประมาณวันศุกร์หรือว่าวัน เสาร์อาทิตย์ คือเรียนวาดรูปนั่นเองนะคะ แต่ถ้าในหนึ่งเดือนเนี่ยมันต้องมีพวก Market Research พวกนี้ซึ่งมักจะทำต้นอาทิตย์ก็คือจันทร์อังคาร เพราะฉะนั้นจันทร์อังคารเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของพอเราทำงานที่สร้างรายได้แล้ว เช่น อัปโหลดภาพ AI หรือว่าอัปโหลด TPT listing แล้วมีเวลาเหลือ ก็จะ Market Research ซึ่งพวกนี้จะใช้เวลาไม่นานค่ะ อาจจะวันละชั่วโมง2ชั่วโมงแหละ ดูงานชาวบ้านแล้วก็ทำอะไรมั่งแล้วหรือไม่ก็ บางอาทิตย์อย่าง วันศุกร์อย่างเงี้ยที่แบบว่า งานไม่ยุ่งมาก วันศุกร์ตอนบ่ายๆ เย็นๆอย่างนี้คือแบบ อาจจะก่อนเรียนวาดรูป หรือว่าหลังเรียนวาดรูปเนี่ยคือมาดูว่ายอดขายแต่ละแพลตฟอร์มเป็นไงบ้าง เราจะ scale up แบบไหน จะทดลองอะไรแบบไหนบ้าง ซึ่งอันนี้ก็เหมือนการเรียนเพิ่มนะคะ เหมือนกับการเรียนวาดรูปที่แบบอาจจะไม่ได้เรียนทุกวัน แต่ว่า มีเรียนอยู่แบบ ครั้งหนึ่งส่วนใหญ่จะเรียนได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะอย่างมาก ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเนี่ยไม่เกินนี้หรอกเพราะว่ามันใช้สมาธิสูงนะคะ การเรียนก็ ประมาณนี้ค่ะ โปรเจกต์สำหรับตัว Q4 แล้วก็ เทคนิคการทำงานในแต่ละวันนะคะ ในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ